จังหวัดจันทบุรีออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนนะครับให้ระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งนะครับขณะที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีก็เปลี่ยนธงสัญลักษณ์เตือนภัยเป็นสีเหลืองแล้วเพื่อเตือนประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ ตามที่จังหวัดจันทบุรีได้ติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งได้แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้จังหวัดจันทบุรีมีฝนตกต่อเนื่องมาหลายวัน จากการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพบว่าจังหวัดจันทบุรีบริเวณต้นแม่น้ำจันทบุรีที่อำเภอเขาคิชกูฏและอำเภอมะขามมีปริมาณน้ำฝนตกเฉลี่ย 50 มิลลิเมตรทำให้ระดับน้ำที่สะพานวัดจันทนารามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีวัดเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 16 กันยายน 2555 มีระดับน้ำอยู่ที่ 2.54 เมตรครับซึ่งยังต่ำกว่าจุดวิกฤต 0.66 เมตร อย่างไรก็ตามในช่วงวันสองวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ลักษณะอากาศในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 17 กันยายน และขณะนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำจันทบุรีซึ่งวัดที่บริเวณสะพานวัดจันทนารามอำเภอเมืองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มากนัก จังหวัดจันทบุรีจึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 1 เรื่องสถานการณ์น้ำฝนและระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีพร้อมได้เปลี่ยนธงสัญลักษณ์เตือนภัยที่บริเวณสะพานวัดจันทนารามและสะพานตรีรัตน์เป็นสีเหลือง เพื่อเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในแม่น้ำจังหวัดจันทบุรีที่อาจจะล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่เสี่ยงริมน้ำพื้นที่ลุ่มในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีเทศบาลเมืองจันทนิมิตรเทศบาลตำบลพระพลานารายณ์และอบต.ท่าช้าง พร้อมทั้งขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ข่าวการแจ้งเตือนจากราชการอย่างใกล้ชิดครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างเฝ้าระวังอยู่ครับผมเพราะว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าฝนตกมาเยอะแล้วก็ระดับน้ำในจันทบุรีตอนนี้ก็ขึ้นสูงนะครับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่เนี้ยที่วัดจันทร์เนี่ย2เมตร54ซึ่งมันอยู่ในจุดที่เราต้องยกธงเหลืองนะครับก็เป็นการเตือนให้ประชาชนนะครับได้รับทราบว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของสถานการณ์เฝ้าระวังถ้าท่านมีของอะไรอาจจะยกขึ้นใหม่บ้างนะครับเพียงแต่ว่า 2-3 วันนี้อาจจะดูสถานการณ์ว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาเนี่ยหนักๆสักติดต่อแล้ว2วันนะฮะสัก80 มิลติดต่อกันเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก็เป็นการให้พวกเรากระตือรือร้นในการที่จะเตือนตัวเองก่อนว่าให้เฝ้าระวังด้วยตอนนี้ผมว่า ดูที่ฝนอย่างเดียวครับถ้าฝนไม่ตกหนักเนี่ยคือฝนตกแล้วหยุดเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาอะไรครับยกเว้นมันตกหนักจริงๆเลยนะ2วันติดต่อกันนะฮะ80 มิลเนี่ย แล้วก็ต้องระวังนิดนึงฮะแต่ตอนนี้คาดว่านะครับคาดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
คือสภาพอากาศอะช่วงนี้มันเนื่องจากว่ามันมีร่องฝนนะครับพาดผ่านอยู่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกของเราอ่ะอันนี้ตั้งแต่วันที่ 13 14 เป็นต้นมาเนี่ยจะมีฝนตกเรียกว่าเกือบทุกพื้นที่เลยนะครับนี้เราต้องมาดูว่า ปริมาณที่ตกต่อจากนี้ไปเนี่ยมันมากแค่ไหนนะถ้ามันอย่างที่ท่านหัวหน้าบอกว่า 80 มิลเนี่ยเฉลี่ย 2 อำเภอเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับแม่น้ำจันทบุรีของเราแน่นอนแต่ณเวลานี้นะครับผมยืนยันว่าระดับน้ำเนี่ยนะครับจากปริมาณน้ำฝนที่ผ่านมาเนี่ยมันระดับน้ำตรงนี้มันจะทรงตัวอยู่นะครับณเวลานี้ยังไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าในที่ลุ่มต่ำจริงๆหรือว่าในพื้นที่ บริเวณริมน้ำจริงๆเนี่ยนะครับยังไงให้ติดตามข่าวหน่อยแล้วกันเพราะว่าวันที่ 16 17 คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับยังมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่มีฝนตกหนักที่หนักมากได้โดยเฉพาะถ้าไปตกในบริเวณพื้นที่ต้นน้ำของเราคือคิชกูฏมะขามเนี่ย2อำเภอถ้าหากว่าตกหนักมาจริงๆเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับแม่น้ำจันทบุรีของเรานะครับ
ขณะช่วงบ่ายที่ห้องประชุม 5 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสุรพจน์รัชชุสิริ ปลัดจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี ก็ได้ร่วมประชุมนะครับผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถึงสถานการณ์น้ำทั่วไปในประเทศไทย พร้อมทั้งรับรายงานสถานการณ์น้ำของแต่ละจังหวัดด้วย ซึ่งสถานการณ์น้ำของจังหวัดจันทบุรีในตอนนี้เองยังไม่น่าวิตกครับ เนื่องจากน้ำขึ้นสูงไม่มาก บวกกับหากฝนไม่ตกลงมาซ้ำนะครับ น้ำก็ยังไม่มีโอกาสท่วมได้ จึงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ข่าวการแจ้งเตือนจากราชการอย่างใกล้ชิดและอย่าหวั่นวิตกครับ